สวัสดีครับอยู่กับผมมิยากิคุงนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ King Legacy นะครับ ของค่าย RIPPER HUB นะครับ โอ้ เสียงหาย โอเค นี่ก็เป็นของค่าย RIPPER HUB นะ อันนี้ก็เป็น <coughs> สคริปต์ King Legacy นะครับ ตอนล่าสุด อันนี้จะเป็นของอันล่าสุดเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ระดับ ใกล้ๆเอาประมาณนี้ เปิดออโต้ฟาร์ม เนอะ <coughs> ตัวนี้เลือกเอาไว้ เป็นระยะนะครับ ระยะ บน ระยะตีข้างหน้า ตีข้างๆ แล้วก็ตีข้างบนข้างล่างอะไรแบบนี้ ให้เราเลือกระยะเอาเลยนะครับ ไกลหรือใกล้ มันแล้วแต่คนด้วย ของบอกฟุตไม่แหลกเลย <laughs> ของบอกฟุตแหลก แต่ของ King Legacy ไม่แหลก โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวผมจะหา สคริปต์ต่างๆ เกมต่างๆ มาแจกด้วย อันนี้รีบมาถ่ายนิดนึง เพราะว่า มันเป็นเวลาตีสี่วันจันทร์ อาจจะรีบไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาดูฟังก์ชันเล่นๆกันเถอะ อ๋อ เปิดแค่ auto farm มันเดียวมันก็จะเปิด auto skill auto อะไรด้วย มี auto แชงด้วย อยู่ในเซิร์ฟวีเหมือนเดิม หมัดแบบ ตีแบบข้างๆไม่ค่อยถึง โทรศัพท์โคตรอันนี้เลยโคตรแหลก เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้น auto หาคิ ปิด นี่ปิดนี่ ปิดนี่ เดินได้ โอ้ยุงกัด รู้สึกว่ามันจะบั๊ก อ๋อ แล้วก็ตัวรันบั๊กนั่นแหละ โอ้ไม่น่าเลยอยู่ในเซิร์ฟวี ว่าจะกด ดึงผลเล่นซะหน่อย เซิร์ฟวีไม่มีใครจริงด้วย ฟาร์มไม่มีปัญหาหรอกครับแล้วก็ ดึงผลไปลองมาแล้วในรหัสหลัก ก็ดึงได้ปกติ ฟังก์ชันตีแชงยังไม่เคยทำยังไม่เคยใช้ ก็ ประมาณนี้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงรายการเท่านี้ก็ขอขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย